สวัสดีครับ มาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้กับครัวหรรษาพาเพลินนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนู สวัสดีจ้ะ วันนี้เราจะมา
แปรงฟันเต็มปาก
วันนี้เราจะมาทำเมนู กินข้าวเที่ยงกันนะครับ กับเมนูง่ายๆ ไก่ใต้น้ำนะครับ หรือน้ำใต้ตอนนะครับ เราก็จะมาเตรียมวัตถุดิบกัน นะครับ
วัตถุดิบมีอะไรมั่ง
อันดับแรกนะครับเราก็จะมีไก่คือหลักๆคือไก่นะครับ ไก่ที่เราสับไว้นะครับ แล้วก็จะมีเครื่อง จะเป็นพวกข่าตะไคร้กระเทียมพริกไทย ที่เรา ตำไว้นะครับ แล้วก็มา ลงใส่ จานไว้ใส่ถ้วยไว้นะครับ แล้วก็ต้นหอม นะครับ ต้นหอม แล้วก็จะมี ชุดนึงก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงนะครับ
อ่ะมามุมนี้ อ่ะวางมุมไหนเครื่องปรุง เอาทางนี้
ขาดซอสหอยไปหน่อยนึง นะครับเครื่องปรุงหลักๆเราก็จะมีหนึ่งเกลือนะครับ เกลือซอสชูรสนะครับแล้วก็รสดี นะครับแต่ว่าพวกนี้เราได้รวบรัดตัดตอนเราคือหมักใส่ไก่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
เปิดเบิ้งน้ำก่อน
อ่ะช่วยกัน คนละตาสองตา ได้กี่ตาแล้ว ยังไม่โผล่มาสักตา อ่าพันลบมาละ
แล้วก็อุปกรณ์เรานะครับหลักๆก็คือขาดไม่ได้เลยมือ หม้อนึ่ง นะครับ
อ่ะมาหนึ่ง
หม้อนึ่งนะครับมีหม้อนึ่ง แล้วเราก็จะมีไก่ที่เราเตรียมไว้นะครับอ่าไก่ที่เราเตรียมไว้ ถ้าบางคนมีเวลานะครับเราก็จะเอาเครื่องพวกนี้มีเกลือมีรสดีมีชูรสมีซอสนะครับหมักไว้ หมักไว้ก่อน แล้วเราก็ตักลงหม้อก่อนนะครับ เดี๋ยวเพิ่งเปิดแก๊สนะครับ อ่ะเทเลยอ่ะเทเลย
ทำไมไม่เทแต่แรก เอาอันนี้
แล้วก็จะมีเครื่องนะครับพวกเครื่องที่เราตำไว้นะครับ
เครื่องมีอะไรบ้างเอา
จะมีนะครับข่าตะไคร้ กระเทียมหอมแดง
อืม
พริกสดนะครับแล้วก็มีพริก พริกไทยนะครับ
พริกไทย
ไทย ครับ
อ่าเข้ามาสองละ
แล้วก็คนใส่นะครับคนให้มันเข้าเนื้อก่อนนะครับ จำเป็นไหมจำเป็นครับต้องเป็นหม้อหนึ่งเพราะว่าถ้าเป็นหม้ออย่างอื่นอ่ะมันจะหาที่ปิดไม่ได้
โอเค
นะครับ ถ้าเราเอาฝาหม้อปิดปุ๊บมันก็จะ ไม่มีหม้อที่เป็นน้ำตั้งข้างบนนะครับ เครื่องปรุงพวกนี้ถ้าใครยังไม่ได้หมักตั้งแต่พร้อมไก่นะครับแล้วก็
ครับ
เอาลงได้อีกรอบหนึ่งแต่อันนี้
โอเค
อันนี้หมักมาตั้งแต่พร้อมไก่แล้วนะครับ
ไอการหมักทำยังไงบ้าง
การหมักก็จะมีนะครับเราจะใส่ เกลือ
เกลือ
รสดี
รสดี
ชูรสแล้วก็ซอสนะครับหมักไว้สัก
ชูรสซอส
ถ้ามีเวลาก็หมักไว้สักยี่สิบนาที
อ่ายี่สิบนาที
นะครับหมักไว้ให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อก่อนนะครับ
อันนี้ คือใส่ลงไปในนี้ก็คนอีกรอบ
ใช่ครับแล้วเราก็เติมน้ำหยอดน้ำหน่อยนึงนะครับ เราต้องจับเปิดดูแล้ว
เลยลูกพี่
ก็เหยาะน้ำสัก ถ้าเป็นทัพพีก็ประมาณสักสองทัพพีนะครับ กันไว้ก่อนกันหม้อไหม้ไว้ก่อนนะครับ ไม่ไม่ ไม่ไหมไม่ไหม้
น้องอีกบอกว่าน่ากินที่สุด <laughs> ยังไม่ได้ทำเลย <laughs> แค่ลงหม้อเฉยๆ
ใช่ครับ เบิ่งเมนูนี้
วันนี้เรามีสองเมนูนะครับมีไก่ใต้น้ำกับนึ่งปลาช่อนอเมซอน
เอา
อืม
หรือเปล่า
อันนี้หัวหน้าอุดนะครับมาเอาแนะนำเมนูหัวหน้าอุด
อ๋อเมนูอยู่นี่ครับ
เอา
เตรียมมาแล้วเหลือแต่เสียบปลั๊ก
ผมมาเจอนะครับ
คือ
แล้วก็
เมนูนี้คืออะไร
นึ่งปลา
สตาร์ทแก๊สนะครับติดแก๊สเบาๆนะครับก่อนนะครับ
อ่านึ่งปลา
นึ่งปลาทะเล
ปลาปลาทะเลคือ
เกลือหกใส่
ไอเราก็นึกว่าจะกินปลาทะเล
ปลาช่อนทะเล
ไอเราก็อุตส่าห์นึกว่าปลามาจากทะเลน้ำลึก
ปลามะเกลือ
แถวนอร์เวย์
เกลือโบ
เกลือหกใส่ครับอ่ะอ่ะทะเลก็ทะเลนะครับ สำหรับเมนูวันนี้ของหัวหน้าอุ่นนะครับ
เสร็จปุ๊บนะครับเราก็ ตั้งแก๊สขึ้นนะครับตั้งไฟขึ้นเบาๆก่อนนะครับ
อืม
แล้วเราก็เอาหม้อ
อืม
ที่มีขนาดใกล้เคียงกันกับปากหม้อนึ่งนะครับวางลง
ก็คือ พยายามให้อ่าไอ ออกให้ออกให้น้อยที่สุด
อย่าอย่า ใช่ครับอย่าให้อย่าให้มันมีรอย อ่า
ตัวของไอเออ
รอยฟิว <laughs> อย่าให้ รอยลูกทิชชู่ได้นะครับทิชชู่หรือว่าอะไรก็ได้ครับผ้าก็ได้มาปิดมาผูกไว้นะครับ
แต่ แต่ถ้าเป็นทิชชู่ต้องระมัดระวังหน่อยเพราะเดี๋ยวมันจะลงไปใส่กับข้าวเรา
ใช่ใช่ประมาณนั้นครับ แล้วก็ตั้งแก๊สไว้นะครับ ถ้าเป็นไก่บ้านจะอร่อยมากเลยแต่อันนี้เป็นไก่พันธุ์ถ้าเป็นไก่บ้านเราต้องเปลี่ยนน้ำ
อืม
พอก็น้ำเอาเอานิ้วจุ่มว่าปุ๊บพอน้ำอุ่นๆแล้วก็เปลี่ยนน้ำสามน้ำนะครับ
อืมอืมสามน้ำ
แต่ถ้าเป็นไก่ไก่พันธุ์เนี่ยก็สักสองน้ำ
อืม
ก็โอเคได้แล้วนะครับ
เพราะว่าไก่พันธุ์เนื้อมันจะยุ่ยกว่า
เนื้อมันจะยุ่ยกว่าครับ
ไก่บ้านก็อาจจะ
เสร็จปุ๊บเราก็มาเตรียมเมนู ปลาช่อนทะเลกัน
อืม
นะครับ มีไหนนอกหนึ่งเนาะ
หมู
ไปตีสามทะเลหรอ
เอาไป yes
อันนี้นะครับเราก็จะนึ่งเป็นกระทะไฟฟ้านะครับอันดับแรกเราก็ เอาน้ำมาใส่ก่อนเดี๋ยว
อืมอ่า
มีสะเดาใช่ไหม
สมาชิกอันนี้หัวหน้าอดบอกว่าเอาสะเดามาด้วยนะครับสะเดาหวานบ่
สะเดาชาดำ หวาน
ต้องให้อ้ำชิม
ต้องกินกับต้องกินกับลอดช่องครับถึงจะหวาน
กินกับเราซองหรือกินกับน้ำตาล
อ่าเชฟแปงกำลังจะเตรียมปลาช่อนทะเลแล้วนะครับ
การนึ่งปลาอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่การเติมน้ำและเสียบปลั๊กนะครับ
ครับ
แมนบอจี
นึกว่าเตรียมอยู่ <laughs> นึกว่าเครื่องปรุง ไปที่ดีต้องสองร้อยยี่สิบเนาะ
ใช่ครับ
ว่ามันแดงเหนียวใส่ตา
อืมเนี่ย แล้วก็เสียบปลั๊กแล้วนะครับ
ตาจะมา
จะมูว่านครับ
เออตาแดงมาลง
นี่น้ำ น้ำยาล้างตาป่ะครับ
มาแล้ว
อันนี้พี่อุ่นมากไหมครับ
อยากแล้ว
โอเค
ก็ยังบอกว่าเกลือเฮียใส่กัน
อ๋อ
มักมามัก
ปลาช่อนทะเลที่เดี๋ยวเฮียใช่อยู่
ไอ้เราก็นึกว่า
โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับมาดูนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับหนึ่ง
ปลาทะเลน้ำลึก
เนื้อปลานะครับปลาปลาช่อนนะครับที่ตัดแล้ว ร้อย ก็ แกะนะครับ ก็เป็น เนี่ยครับจะไม่ใช่
กวางตุ้งไหม กวางตุ้ง กวางตุ้งเป็นไง กวางตุ้งปะ
กาดกาด ยังก็เขาต้องมา มันจะมามันหน่อยกว่ากวางตุ้ง
เนี่ย
กวางตุ้งหน่อย
มันเอาวันในประกาศนี้น้องซื้อมา
อย่างนี้ผักกาดที่มัน
ผักกาดนั่นแหละ
เออเอา
บ้าน
เออ
ผักกาดครับ
เฮาเอิ้นผักกาด
ประมาณนั้นประกาศ
มีผักกาดมีสามผักนะครับที่เราเอ้ยสี่ผักครับมีตำลึง
แต่มันมีสองอย่าง
ตำลึงอยู่ใส่มีตำโอ้มีตำลึง
มี มีกะหล่ำมีกะ
มีกระหล่ำมีตำลึงนะครับมีดอกแค
ผัก ผักกาดฮอต
มีผักกาดหอนะครับแล้วก็มี
กวางตุ้งนั่นแหละ
กวางตุ้งน้อย
ไอ้กวางตุ้งน้อย
นะครับ แล้วก็มี อ่าหัวกระเทียม
กระเทียมโทน
กระเทียมสด เรียกว่ากระเทียมกระเทียมสด
โอเคนะครับ มาก่อนนะครับเนาะ
พี่อูดบอกว่าเกลือหกใส่ละพร้อม
โอเคครับผมทีนี้เราก็มาดู
เอาไปกูใส่นะครับ
ไก่
มันมัน
ซอยป่ะครับ
หมามันใส่ตรงนี้หน่อยให้มันออกกลิ่นหอมเฉย
ครับครับซอยใส่ครับครับ
ไม่ต้องใส่
ซอยใส่เนื้อปลามันจะ โอเคอ่ะไม่เป็นไรขยี้ก็ได้ เอะ โทษนะครับ ผมลืมเปิดไฟ <laughs> ผมว่าเอ๊ะไฟมันคือภูเขาวะ
ตอนนี้ตอนนี้เชฟเบอร์
โอเคไฟน่าจะเข้าแล้วนะครับเพราะว่าตั้งสักพักหนึ่งไม่เห็นไฟเข้าลืมเปิดสวิตช์นะครับ เชฟแต่ว่าท่านในช่วงพ่อเชฟอยู่ เมื่อคืนไปทำรายการอาหารดึกไปหน่อย
จัง อ๋อจังสี่ จังสี่มันต้องถอน
ไม่ใช่ดีแล้ว
จับเหล็กนะ นี่ตัวอะไร จับตัวปะ
บ่ได้จอบครับผมบ่ได้จอบใคร
อสมท มาดู นั่นทีวีดิจิตอล อ่ะเริ่มร้อนเลยยังวิธีพิสูจน์ก็คือ
เอานิ้วจุ่มนะครับ
นิ้วจุ่ม
แต่ว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันใช้ไหม
เราไม่มีเทอร์โมมิเตอร์วัดนะครับต้องใช้มือจุ่มอย่างเดียว
ขันมันมาดูดมันกับใคร
อ้าว ครับกินข้าวน้ำกันเด้อ กินข้าวเที่ยงน้ำกัน
เหมือน หม้อพี่อุดจะใช้ไม่ได้หรือเปล่า
อ้าวเรามีสำรองหลายตัวไม่เป็นไร
เหมือนไฟจะไม่เข้า
ลองดูแต่ว่าปลั๊กเหมือนกันไว้เท่านั้นแหละ เครื่อง สามเครื่องพี่อูดฐานีแล้วก็ของพี่นิวของนิว
อ๋อ
ปลั๊กถืองานว่าเลยไหน โอ้
บ่ถือว่าครับ
นอก
เฮ้ย เนาะ
นอกจากบ่เปิดสวิตช์ยังบ่พอปลั๊กยังเสียบบ่ถือ
ผมก็ว่าอยู่ไฟมันคือบ่เข้าอ่ะ
อ่า
เอาไปอ๋อเข้าแล้วไฟเข้าแล้ว
อ่าก็คือเครื่องไม่ได้เสียนะครับ ตอนนี้ก็คือเชฟเริ่ม
ตรงไหนเชฟ
หนักกว่าเดิมแล้ว
เชฟนี่ไหนจะเสียตอน เชฟต้องจูนหน่อยสักหน่อยนะครับ
อืมอ่าเนี่ย
อ่าไฟมาแล้วนะครับแล้วทีนี้เรามาดูไก่ใต้น้ำต่อนะครับ
อ่า อ่ามามาดูไก่ใต้น้ำ
เราอย่าลืมนะครับ ไอ้ต้นหอมนะครับเราจะโรยใส่ทีหลังเพราะว่าถ้าใส่ก่อนปุ๊บมันจะเปื่อย
ครับ อืม
นะครับ วิธีเช็คว่าน้ำเดือดหรือยังหรือว่าพอเปลี่ยนน้ำหรือยังนะครับอันนี้จุ่มดู
อืม
อ่ะเริ่มกำลังมาแล้วครับ
วิธีเทคนิคการจุ่มคือต้องดึงขึ้นอย่างเร็วนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะเจอน้ำเดือดเดือด
ก็ถูกต้อง
ข้าวเหนียวเราก็อุ่นไปด้วยนะครับ มาเด้อผู้ใดหิวข้าว กินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อ หาแนวมาซุ่มน้ำก็ดี
มาเลยครับมาเด้อมาเด้อ ได้ ได้นักกินแล้วขาดไปนักแก่
เอาเบาอ่ำฟาดอึงมาแล้วเบาอ่ำฟาดอึง นี่เป็นกองเข่าพี่ให้ได้บุกองเข่าดำๆค่ะ
เป็นไรครับ
กองเข่าพี่
อ๋อ
ก็เห็นอยู่บ้าน
อ๋อ
อาจจะมาเล่น
เสร็จปุ๊บนะครับขาดไม่ได้เลยคือข้าวเหนียวอาหารหลักเรานะครับ สนับสนุนจาก พี่อูด
พี่อุ่นนะครับ
ข้าวเหนียวกาฬสินธุ์อย่างเป็นทางการ
สารคามเอื้อนให้ถึง
เออ สารคาม ข้าวเหนียวสารคามนะครับ สารคามน้ำไม่ต้องเดี๋ยวท้องเสีย แต่ย้อนน้ำมาต้องเนี่ยยังบ่ซ่วงอยู่เนี่ย
เที่ยวที่ อ่า ดูนะครับ เทคนิคการ ทรงข้าวและสายข้าวนะครับ อ่า อ่า
สายข้าว
ถ้าเราไม่มี
ข้าวสาร
อย่างก่อนน้ำตาลนะครับ
บ่ม
ไม่กระดำ กระบม
อ่า
เป็นกระบม
กระด้ง
อ่าครับกระด้ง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 กระบงก็ได้นะครับ
กระบมคือไม้กระด้งคือเป็นไม้ไผ่
อ่าฮะ
เออ
เราก็ใส่หัวเลยนะครับ
เอออันนี้อันนี้เรียกหวด
แล้วก็ แล้วก็เขย่าบ่อยๆ
เนี่ยวิธีดูนะครับว่าอันไหนเป็นหวดอันไหนเป็นมวย ก็คือ เนี่ยหวดมันจะไม่มีไอ้
ไม่มีตูด
ที่รองมันจะสารสารหมดเลย เอายกสูงแล้วมาเลยเลยกล้องนี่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  นี่
อันอันนี้คือหวด
มวย อันนี้คือหวด
หวดมันจะไม่มีตูด
แต่ไม่มีตูดไม่มีแผ่นรองแต่ถ้าไอ้รุ่นที่มีแผ่นรองเนี่ยเขาเรียกว่ามวย
อ่าฮะ ใช่ครับ
อืมนั่นแหละเขาเอื้อนว่าเป็นมวยเนี่ย
อันนี้นะครับเป็นมวยบอลที่
อันนี้บ่อันนี้บ่เป็นมวย <laughs> เพราะ มันเป็นหวด
สวัสดีครับผม โอ้ยเมื่อวาน กวาดเอ
เอานายมามามากินกินข้าวเที่ยงน้ำกัน
อ๋อไม่ได้เลยครับกินข้าวด้วยกันพี่
กินข้าว
กำลังได้ที่เลย
กินข้าวเที่ยงน้ำกัน
เมื่อวานกวาด
ไม่ใช่ข้าวน้ำผมนี่ได้ที่เลย
มดแดง เกี่ยวเขาตาเนี่ย ทำความสะอาดหน้าตื่นอ่ะ ตาแดงเหมือนพริกเลยเนี่ย
จะดีนะ
ตาแดงเหมือนพริกเลย
เชฟก็สิทอด
กวาด
เป็นจังไงวะนี่ล่ะ
จับตัวนี้ ลาอะไรมาขด มดแดงมันหล่นออกมาแล้ว
โอเคนะครับ
พี่จะว่ามันฝุ่น
อ่า
สามกล่อง
มาพี่
เอาละ
ตูดมันแตกเต็มเลยตาเลย
สามกล่องเลย นี่สามกล่องเลย
เออแสบน้ำตาไหล
อ่ะ
มีเครื่องเนี่ย
ไล่สดไล่สด โอ้ย มันจะลบสลายข้างในหมด
ดูนะครับเวลาเปลี่ยนน้ำถ้ามันร้อนเริ่มร้อนนะครับมันจะมีไอจะเป็นเม็ดขึ้น
เออ ต้องพิสูจน์กันจุ่มดีไหม
นะครับ มันจะมีเม็ดไอน้ำร้อนนะครับ
ไก่ใต้น้ เออ
ครับผม
เมนูไก่ใต้น้ำ นี่เราปวดลองอาด
ปวดนะจับแก้มดี
ครับแก้มดีๆ
ก่อนเราจะเปลี่ยนนะครับเราผ่อนผ่อนไฟก่อนนะผ่อนแก๊สก่อน
อ่าผ่อนไป
ไม่รีบก็ไป
นะครับ
อ่า
ซื้อ
ถ้าถ้าไม่เรามาดูตรงนี้มันจะมันจะเม็ดเห็นเม็ดเม็ดน้ำครับ
อ่า โอเค โอเคอ๋อเห็นเม็ดละ
เห็นนะครับมันจะมีเม็ดน้ำนะครับ
อ่า
ก็แสดงว่าเริ่มเดือดแล้วเราก็เปลี่ยนน้ำนะครับเอาผ้านะครับถ้าใครไม่ร้อนก็มือจับได้เลยนะครับ
อืม
อ่าลองดูข้างในก็ได้นะครับ
แต่จริง ไก่ก็เริ่มจะสุกแล้วนะครับ เอาละหอมฉุยแล้ว
คนบริกินเนาะ
ได้ยังคือบ่ได้เนาะ เริ่มละกี่น้ำนี่
สองน้ำครับ
โอเคถ้าอันนี้ไก่ไก่พันธุ์นี่สองน้ำ
เพราะว่าถ้า ใช่ครับ
ถ้าไก่บ้านนี่สามน้ำ
ใช่ถ้าไก่บ้านสามน้ำจะพอดีนะครับเนื้อนุ่มพอดีนะครับ แล้วก็ เอาไปกลางๆนะครับอย่าไฟแรงถ้าไฟแรงปุ๊บมันจะไหม้ ไม่ไหม้นะครับจะไหม้หม้อ
ไม้ข้างล่าง ก็คืออาศัยหยดน้ำลงไปด้วย
ใช่ครับ เป็นปลาเป็นไงนอมีดเป็นนอไม่ค่อยมั่นใจไปได้ด้วย
นายมาจากช่องเก้าเหรอไม่ใช่เรามาเองใช่ไหม
มามากับช่องเก้าครับ
เอา มาจากอำเภอเพ็ญ
เอาวันก่อนแกก็มาไม่ใช่เหรอช่องเก้า
วันก่อนไม่ใช่ช่องเก้ามาวันก่อนเอ่อ
ที่อะไรอะฮะ
ไทยพี
ไอ พี บี เอส ไอ พี บี เอส จากจากขอนแก่น
ครับ
ซุ่มไอ้ ไอ้อะไรวะ ไอ้โดงไอ้เล็กมันยังอยู่คือเก่าวน รู้จักโดงกับเล็กบ่
ครับ
เออนั่นแหละ
อยู่ที่เก่า
แต่ก่อนพี่อยู่โคกสี ไปหาตกแรงมามีแต่ตั้งวงกับสองไร่นี่แหละ <laughs> เออ กินข้าวน้องกันเด้อนาย
เอ๊ะมันเหมือน เป็นผักห่อนเลย
มันร้อนหรือไม่ร้อนเออ
อ๋อ กำลังมากำลังมา
กำลังจะร้อน เอาเราก็หันมาทางนี้ครับ หันมาดู ปลาทะเลน้ำลึกพี่อุ่นนะครับ ลึกจริงๆเลยนะครับเกลือหล่นใส่ จากปลา
ถ้ามันไม่ลึกมันจะไม่ค่อยเค็มนะถ้ามันยิ่งเค็มแสดงว่ายิ่งลึกมาก
น้ำจืด อันนั้นคืออะไรอยู่ในจาน
อันนี้คือ ไก่ครับไก่กับหมู อันนี้คืออ่าหมู
โครงไก่
กับโครงไก่นะครับเราเวฟ
เหมือนเสียดเสียดยังไงไม่รู้
แม่ แม่โย
เอาเเวลาเข้าไมโครเวฟไม่ใช้กระเบื้อง มีไหมมิลามีนมันจะร้อน กระเบื้องหรือมิลามีน พยายามใช้กระเบื้องนะครับจะ
ผมมีจานเฮโร่อยู่
เรเอา
นี่นะครับจานนี้นะครับจานไฮโลนะครับ ขาดแต่ฝาตอนนี้
เป็นยังไงต่างจาก
เอา อ่ำให้เฮ็ด ไฟ ตัวอย่างไปหอดใส่แล้วว่าอ่ำ
เริ่มมาแล้ว
ไปตัวอย่างให้ยัง
ตัวอย่างของรถยนต์นี่แหละ
ถ้าไม่แน่ใจเราก็ยกหม้อออกนะครับแล้วเราก็คนๆแล้วก็ชิมดูอีกรอบนะครับแล้วค่อยปรุงใหม่ถ้าอุ๊ย ถ้ารสชาติมันได้แล้วก็คือ ไม่ต้องปรุงเพิ่มแต่ว่าถ้ายังไม่ได้เราก็สามารถปรุงเพิ่มได้นะครับ
ได้เลย หอมมากเลยครับหอมฉุยเลย สุดยอดเลย น้ำที่อยู่ในนี้นะครับก็จะเป็นน้ำที่ออกจากตัวไก่ซะเป็นส่วนมากกับเครื่องปรุงนะครับ หลักๆก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือน้ำที่อยู่ในตัวไก่ ระเหยขึ้นมา เป็นไอ ระเหยแล้วก็กลั่นตัวลงไปเป็นหยดน้ำนะครับ ส่วนตัวข้างบนก็เป็นการควบแน่นของน้ำเย็น ครับ ร้อนกระทบเย็นก็จะเป็นหยดน้ำนะครับหลักการเหมือนกับเมฆบนท้องฟ้า
แซ่บกว่านี้ก็ร้านค้าแล้วนะ
จากพลังขา
แซ่บกว่านี้ก็ร้านค้าทำขาย เดี๋ยวจะเคลียร์เริ่มเคลียร์พื้นที่แล้วนะครับ
คือนักข่าวก็ ถ่ายนอนไม่ได้ถ่ายตั้งได้อย่างเดียว
ปกติถ้า ไม่เราเราไม่เติมน้ำก็ได้นะครับเพราะมันจะมีน้ำน้ำในตัวไก่มันออกมาอยู่ แต่ว่านี้เติมไว้กันมันไม่หม้อเพราะว่าถ้าไม่หม้อปุ๊บมันจะได้กลิ่นหอมเพิ่มเติม
อืมก็
นะครับ
ก็เติมลงไปในข้างในด้วย
อย่าใช้ไฟแรงปัญหา หลักๆสำคัญเลยคืออย่าใช้ไฟแรงนะครับถ้าไฟแรงปุ๊บ
ถ้าเป็น
มันจะ น้ำมันจะกลั่นตัวลงมาไม่ทันแล้วมันจะทำให้ข้างล่างไหม้ก่อน
โอเค
นะครับ คือต้มเราอะล่ะกันว่า
กลั่น เหมือน
อันนี้ก็โยงเสร็จแต่อันเดียวเลย
อ่ะมาแล้วห้าตา อ่ะสมาชิกท่านไหนนะครับหิวข้าวกลางวันตอนนี้สวทเรากำลังทำกับข้าวเที่ยงกินกันอยู่เนาะ ครัวหรรษาพาสุขสันต์นี่ก็จะเป็น ไลฟ์สดทุกวันพุธนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกานะครับทุกวันพุธ
โดยประมาณ
โดยประมาณนะครับโดยมีทีมงานของสวทหนองบัวลำพูนะครับ มาทำไลฟ์สดตรงนี้นะครับ หลักๆก็คือเชฟนะครับเชฟแปง ไปแล้วครับเชฟแปง ก็มาดูนี่นะครับอ่านี่เป็น นึ่งปลาทะเลของของหน้าอุ่นนะครับ
เรามาดูเรื่อง ต้นมะละกอกันไหมใครมี ความรู้ความคิดเห็นว่ายังไงว่าจะ ตอนมันลงได้หรือเปล่า ผมไม่ตอน แต่ว่ากับ ความรู้ว่าท่านได้ถึง จำไต่กับพ่อกัน <laughs> ผมมีต้นเดียว
อ้าวเห็นพวกที่พาเครื่องต้นมันก็ขึ้นอยู่เลย ออก
ไม่ทุก หกสิบเซน
ตอน
เราจะทำไก่ออกขา
อ๋อปิดไม่ให้ไม่ให้ไออากาศให้อะไรเข้าแผลเนาะ
ในสำคัญมากกว่าเนาะ เมื่อเช้าผมเผาไปรอบนึง
นะ
เมื่อเช้าผมเผาไปรอบนึงเลย
เขากับเอาชุดเดียวมันจะพออะไรชุด เพราะอย่างสะดวกสมองว่าผมมองเป็น ดกเลย
หอมเนี่ยไว้ทำอะไร
เอาไว้โรยตอนสุดท้ายนะครับตอนที่ว่า เราปิดแก๊สนะครับตอนน้ำเริ่มมันมันมันเริ่มจะมีไอน้ำขึ้นมาอีกแล้วนะครับถ้าไอน้ำมันเริ่มจะ เยอะๆขึ้นเป็นแม่น้ำก็คือเรา
ร้อน
ลองเพิ่งตัวครับ แล้วก็ปิดแก๊สนะครับเปิดฝาแล้วก็เอาหอมเทใส่แล้วก็วางลงเหมือนเดิมให้หอมมันสุกนะครับ
เป็นเทคนิคนะครับ เทคนิคของแต่ละคน
เทคนิคครับเทคนิคบัวแหละ
เชฟก็จบเทคนิคของบัวลำพู
ไม่ไม่ คือถือ โซดาเนาะเป็นยังไงเนาะวันนี้เนาะ
ไปไหนละเชฟอูดไปไหนละ อ่ะมาดูเชฟอูดหน่อย
ครับปลาช่อนทะเลมันใส่สุกเลยครับมา
เมนูไฟเมนูมัน
ปลาสุกง่ายเหลือแต่ผักนะครับผักไม่สุกง่าย
ช่วงที่ ต้ม ช่วงที่นึ่งอยู่นะครับ เชฟก็จะมากวาดขยะรอก่อนนะครับรอให้ เมนูของตัวเองเสร็จก่อนนะครับใกล้จะเสร็จนะครับ
เดี๋ยวตอนบ่ายจะทำเมนูไก่อบ ใบยางพารา
สูตรเลยนะ
สะสมใบไม้ไว้ก่อน จะทำไก่อบใบยางพารา
สูตรแต่ละสูตรไม่รู้กินได้หรือกินไม่ได้นะครับ
เออเพียงดีแต่ยางพารา
เชฟบุตรก็รังสรรค์เมนูอยู่ตลอดนะครับ ปีหน้าปีหน้าคาดว่าจะไปแข่งเชฟกระทะเหล็ก แต่ตอนนี้หาซื้อกระทะเหล็กก่อนเพราะว่ามีแต่อลูมิเนียม
ร้อน มดแดงมาเข้าตาดันเป็นตาข้างที่มองชัดอีกต่างหาก
นี่ก็เป็นบรรยากาศ ครัวหรรษาเรานะครับ สมาชิกเนี่ยสองคนนี้ก็ เชฟทั้งคู่นะครับ เชฟรูดกับเชฟแบงค์นะครับ เมนู
อันนั้นเชฟมือหนึ่งเชฟมือสอง เชฟสองมือ
เชฟ เชฟมือหนึ่งคือพี่กันใช่ไหม
เราจะมาดูขั้นตอนการสุดท้ายนะครับใส่หอมนะครับ
นี่ พี่นายนะก็เชฟคนหนึ่งนะครับ
แต่ต้ม
เชฟไอ้ต้น
ต้องยุ่งยาก ดีต่อสุขภาพเยอะ
เทคนิคไม่ยาก มี กระบวนการก็ไม่เยอะ
นะครับ น้ำมันเดือดที่นะครับ น้ำมันเดือดที่มันจะมีเม็ดน้ำขึ้นเหมือนรอบแรกนะครับแล้วก็จะเอาผ้ารองนะครับจะเปิดขึ้นนะครับปิดแก๊สก่อนนะครับแก๊สก่อน นะครับใส่น้ำขึ้นเลยแล้วก็เอาหอมใส่นะครับ
โอเค
หอมเราล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ หอมเราล้างเรียบร้อย